กราบสวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวยน้องๆที่รักทุกคนนะครับคลิปนี้เราก็ไปกับอีเวนต์ใหม่ครบรอบหกปีของเกมเศรษฐีกันนะครับก็เป็นตัวละครใหม่ของนิโคนะที่ผมปิดไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครนิโคให้ดูนะครับแล้วก็จะไปเล่นกับน้องๆใน stream ที่ผมอ่า stream ณตอนนี้นะก็อยากให้ทุกคนได้รู้ถึงความสามารถของตัวนิโคนะผมบอกเลยผมลองเล่นมาหลายรอบจนอ่ารู้สึกว่าความเข้าใจผมก็มีบ้างแล้วนะสำหรับตัวนิโคนะบอกเลยถ้าเริ่มเล่นแรกๆอาจจะงงนะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของนิโคก่อนนะว่ามันมีความสามารถอะไรนะครับ skill ที่หนึ่งของนิโคนะทุกครั้งโอกาสทอยเต๋านะครับของฉันโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสร้างแบตเตอรี่สายฟ้านะครับในพื้นที่ของฉันนะครับเมื่อตกแบตเตอรี่สายฟ้าสร้าง landmark โดยอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็มี skill วิ่งนะและนะครับเมื่อเมื่อเราตกที่เป็นรูปแบตเตอรี่นะมันก็จะมีมันก็สามารถวิ่งได้นะมันจะวิ่งไปเมือง landmark ข้างหน้านะความสามารถของวิ่งนะเมื่อวิ่งไปยังพื้นที่ถัดไปนะของฉันทันทีนะและผลักฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในเส้นทางให้ไปอยู่ landmark เราได้นะหรือว่าอยู่ที่เมืองอะไรก็ก็แล้วแต่นะเกาะก็ได้นะที่อยู่ด้านหน้าเรานะมันผลักไปหมดเลยนะครับ ทุกคนที่อยู่ด้านหน้านะผลักไปหมดเลยนะดีมากเลยนะมาดู skill ที่สองด้วยนะครับ skill ที่สองเรานะเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะที่จะชาร์จโล่นะโล่นี้ก็ดีมากนะสามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้นนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีจะป้องกันโดยสูญเสียโล่นะครับ ป้องกันณที่นี้คือป้องกันการบังคับย้ายป้องกันการดูดป้องกันการทาสีป้องกันได้หมดที่ เกมเศรษฐีมีณตอนนี้นะครับรู้สึกประมาณนี้นะคือป้องกันได้เลยนะป้องกันหลักๆคือป้องกันบังคับย้ายของเรียป้องกันการ ฉีดน้ำของไอรินนะฮะป้องกันการดูดนะครับแล้วก็สองขั้นนี้เมื่อใช้หมดไปนะครับแล้วก็ สามารถชาร์จได้ใหม่อีกเรื่อยๆเลยนะครับนะครับชาร์จไปเรื่อยๆเลยบอกว่าโกงมากๆนะตั้งแต่ที่ผมไปเล่นมานะครับแล้วลงรีเพจมานะครับ แล้วสิ่งที่เซตที่ผมจะใช้นะครับก็คือหมวกนะหมวกสงกรานต์นะแล้วก็ อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดวาเลนไทน์นะก็คือเป็นสปริงเราเองนี่เองนะแล้วก็อันนี้นะ ตุ๊กตาเนวาน่าที่ปลุกนะครับก็คูณเมืองโคตรแพงอ่ะอันนี้ก็คือ อ่า แกนหลุมดำนะก็คือเป็นหลุมมุดที่สามารถมุดกับเมืองได้นะครับ ส่วน buff ที่จะได้ในเว้นนะครับ buff ที่จะได้ก็คือนะครับเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นข้ามทางและย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีนะสองครั้งเท่านั้นนะฮะเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่ม buff อันนี้บอกเลยนะ buff คูณสองเนี่ยนะมี buff อ่ารองเท้าป้องกันอยู่ในตัวและก็ buff โดนก๊อปปี้อยู่ในตัวเลยนะคือเหมือน buff สองสองที่สองอย่างเนี่ยอยู่ใน buff เลยนะครับเพราะว่าเมื่อเพื่อนสร้าง landmark เราก็สามารถสร้าง landmark ด้วยนะโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในรีวิวตัวละครแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปดูรีวิวนะครับ น้องๆคนไหนที่กำลังมองหาไอดีเกมเศรษฐีในราคาที่ไม่แพงนะก็ขอฝากเพจแอดมินแจ็คไว้หนึ่งเพจด้วยนะครับน้องๆคนใดที่กำลังมองหาไอดีเกมเศรษฐีในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ยังสามารถเอาเกมเศรษฐีมาขายได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเพจที่คุณภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือซื้อขายเกมเศรษฐี by แอดแจ็คนะฮะชัวร์แน่นอนครับไม่มั่วนิ่มนะฮะก็สามารถไปเลือกดูกันได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กังวลเรื่องการซื้อขาย ไอ ดี กับแอดมินแจ็คนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะสำหรับแอดมินแจ็คจะสอนจนกว่าจะเข้าใจเกมและสามารถเข้าเล่นเกมได้นะครับรวดเร็วทันใจนะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นแอดมินแจ็คนะครับผมคุณแค่กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปหรืออยู่ที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปเนี้ยโอเคนะเดี๋ยวเรามารีวิวแผนที่ใหม่เลยแล้วกันนะแผนที่นี้นะมันก็เป็นแผนที่
ชัยชนะ
อ่าใหม่อะเราสามารถประมูลได้นะเราประมูลได้เลยนะว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะอ่าผมขอประมูล สอง เอ็ม แล้วกันเออนะครับ ไอแผนที่นี้นะมันก็คล้ายกับแผนที่ระเบิดนะ เสมอโอ้โหเสมอหมดเลยนะ เสมอหมดได้ใคร เสมอหมดไม่ได้ใครนะครับได้ใครวะไม่ได้ใครนะเพราะว่าผมก็ต้องเมื่อกี้ผมประมูลไป สอง เอ็ม ทุกคนก็ประมูล สอง เอ็ม หมดเลยนะเออเสมอครับไม่ได้ใครนะ เราก็มารีวิวตัวใหม่ไปด้วยนะครับ
หก
ตัวใหม่อ่าไอ้ นิโคนะ
ตาฉันแล้ว
โอเคตอนนี้เราไม่ได้วะ
สาม
โอ้โหแม่งก็เกินไป
เสี่ยงดวง
อ่ะดีนะ
เลือกจุดหมายปลายทาง
ที่ยังมาได้เมืองเราอยู่นะเออโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อ ผมขอวางไว้ที่สี่นะนี่ครับน้องน้องนาริสนะนี่ครับน้องนาริสสังเกตนะมันมีเกาะมันมีแสงอยู่นะมันมีแสงเงาเงานะครับ เมื่อนิโคตกเมืองตัวเองนะสามารถสร้างเกาะได้ถึงสองเกาะนะแล้วสร้างได้ทีละเกาะนะครับ
สิบสอง
นี่ก็ตอนนี้ก็สร้างไปได้หนึ่งเกาะนะฮะ จะมีแสงเงาเกาะแรกก็คือแสงเงาเบาๆนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เกาะที่สองมันจะมีแสงเงาแบบหนาๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแสงเงาที่สองนะครับ
แปด
แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ขึ้นด้วยนะครับมีแบตเตอรี่ขึ้นนะถ้าเรา มันจะมีแบตเตอรี่ขึ้นให้เองนะครับ
เจ็ด
เมื่อ อ่าเหมือน turn ที่สองของเรา มันจะมีขึ้นให้มาเลยนะ
หก เจ๋งอะ
ผมก็ใช้เซตจี้เนี่ยหมวกสงกรานต์
สิบ
เป็นสปริงนะแล้วก็เรียกว่า อ่าตุ๊กตาเนวาน่านะครับแล้วก็หลุมดำอ่ะนี่ turn ที่สองนะเราก็สามารถประมูลได้นะแต่ว่าเราอ่าประมูลไปนะประมูล
ไม่ได้รับมงกุฎ
โอ้โหน้องไฮโซน้องกัดประมูลไป สิบ เอ็ม นะ
ราชาองค์ใหม่ปรากฏ
ประมูล สิบ เอ็ม เลยนะ แผนที่นี้นะฮะนี่ฮะคนที่ประมูลก็จะได้นะผมบอกเลยว่าแผนที่นี้นะ คนไหนที่ประมูลได้มันจะมีอ่าเห็นไหม มันจะมีพวกเป็นดาบนะครับจะทอยห้านะผมจะเตะทุกคนเลยนะนี่ นี่ครับผม เอ้ยผมเตะ เตะสองคนรวดเลยนะนะครับนี่ครับผมเตะทีเดียวสองคนรวดเลยนะ เตะทั้งหมดอ่ะคนที่อยู่ด้านหน้าเราจะเตะหมดเลยนะผมก็กันเงาไว้ก่อนนะครับ อืม ประมาณนี้เลยกันนะ โอเค นี่เป็นไงล่ะตัดการสิลูกนี่เป็นไงล่ะครับ
ยอด
คือเบ็ดอ่ะมันจะสร้างขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะครับยิ่งเบ็ดเยอะยิ่งดีนะครับนี่เราโดนเอ้ยเรามีเกาะป้องกันนะครับตอนนี้เราใช้เป็นหนึ่งเกาะเลยนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เกาะป้องกันช่วยเราไว้นะครับ ตอนนี้โล่โล่เกาะป้องกันผมสังเกตดูนะเมื่อกี้หนาอยู่นะตอนนี้บางแล้วนะครับเอ่อนี่บางแล้วนะครับ
ยอด
โหแม่งอย่างหนักอะโหดนะโหดนะ
สิบสอง
เรียบร้อยแตก
ยอด ประมูลมงกุฎ
อ่ามันมันมีให้ประมูลทุกเทิร์นนะเดี๋ยวผมจะประมูล เอ้ยเยอะไป
ได้รับมงกุฎแล้ว
เยอะไปแม่งประมูลเยอะไปตังเยอะนะถ้ามงกุฎสามอันเราก็ชนะได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอจบเกมอ่ะถ้าประมูลมงกุฎชนะเลยนะสามครั้งนะครับ นี่ครับถ้าผมประมูลได้ผมก็จะมีรูปดาบอยู่บนเมืองนะรูปดาบบนเมืองทำอะไรได้ก็ทำได้นะครับก็ ผมไม่ไปดีกว่ามา มันจะทำเมื่อเมื่อคู่ต่อสู้ตกที่เมืองที่มีดาบนะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะทอย double ไปก็ไม่ได้นะคือยกเลิกทุกอย่างเลยนะ เมืองที่มีดาบเรานะทุกยกเลิกทุกอย่างเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ เก้า
อ่านี่ครับสังเกตดูนะตอนนี้เกาะผมก็หมดไปแล้วนะครับเพราะว่าผมป้องกันไปสองเกาะเลยนะเมื่อกี้ครับ อืม เมื่อกี้อ่านี่ผมประมูลยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วนะเพราะเขามีแค่ แปด เอ็ม นะผมประมูลไปเก้าเอ้ย สี่สิบ เอ็ม ผมก็ชนะแล้วนะ
ได้รับมงกุฎ
นี่นะครับอืมผมมีมงกุฎสองอันแล้วนะดูนะเออถ้ามงกุฎเราครบสามอันเราก็ชนะนะครับแต่ ผมจะทำยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะเออ ผมทอยสิบสองไปครับ
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
กันเขาไว้ก่อนนะ
แล้ว
อ่าเดี๋ยวผมขอสร้างเกาะไว้ก่อนด้วยกันนะทอยห้ากันนะผมตกเมืองผมไว้ก่อนนะ อืม นี่ครับตอนนี้เกาะผมก็กลับมาเหมือนเดิมเลยนะเกาะผมกลับมาเก่งเหมือนเดิมแล้วมีมีแสงแบบหนาๆเหมือนเดิมนะเกาะเนี่ยครับเราจะสร้างได้เรื่อยๆเลยนะเกาะเราจะสร้างได้เรื่อยๆไปเลยนะครับ ไม่ไม่กำหนดเลยนะครับมันจะสร้างไปได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วตอนนี้ buff ของตัวละครตัวนี้มันก็ อ่าเหมือนกับแปลไนเทคอะนะครับ ไม่ใช่เป็นไนเทคคือเหมือนกับอ่าโดนก๊อปปี้นะเพื่อนสร้างเราสร้างอะนะครับ อ่านะครับนานนานดูนะดูนะครับ แต่ผมมีเกาะไงเมื่อกี้เกาะเกาะช่วยผมอีกแล้วนะเกาะนี้ป้องกันการย้ายนะ
กุฎ
ผมประมูลผมก็ชนะแล้วครับ อ่ะไม่ต้องไม่ไม่ต้องประมูลนะเออไม่ต้องประมูล
ไม่ได้รับมงกุฎ
เอาชิบหายกูก็แพ้ดิแบบนี้
พระราชา
อ๋อดีว่าเสมอกันสองสองนะ <laughs> คือประมูลก็ชนะเลยนะ
ตาฉันแล้ว
เราไม่ประมูลนะเมื่อกี้นะเราแม่งทำทำทำเก่งนะไม่ประมูลนะ เดี๋ยวผมขอทอยทอยเจ็ดเหรอ
หก
โอ้โหแม่งอย่างหนาเลย
การป้องกันนะ ใช้การไม่นะ
ผมแพ้ได้นะอย่าเป็นเล่นไปนะถ้าทำแบบนี้นะ
ดับเบิลสิบสอง
อืมทำไมเล่นไปผมแพ้ได้นะ
สี่ ประมูลมงกุฎ
เดี๋ยวผมต้องกันป้องกันแพ้ก่อนนะ
ได้รับ
ผมประมูลผมก็ชนะแล้วนะนี่นะครับก็เออผมประมูลไงผมก็ชนะนะถ้าถ้าไม่ประมูลเราก็แพ้นะ นี่นะครับก็เป็นการประมูลของแผนที่นี้นะถ้าเราไม่ประมูลเราก็แพ้นะ
ลงทุน
ยิ่งมาเบิ้ลเราเยอะเราได้เปรียบนะครับเออถ้าเราไม่ประมูลเราก็แพ้นะเมื่อกี้นะครับพี่จำเป็นต้องประมูลนะต้องขอโทษด้วยนะ
ยินดีต้อนรับ
ต้องขอโทษน้องออกัสด้วยนะครับพี่จำเป็นต้องประมูลนะเมืองผมไม่แพงนะใช่ครับผมต้องประมูลนะถ้าผมไม่ประมูลผมก็แพ้น้องออกัสอยู่ดีนะอันนี้ก็เป็นการรีวิวของตัวละครใหม่นะเออมันก็ดีนะครับ ความสามารถมันก็โอเคนะโอเคนะเมื่อกี้ก็ได้เห็นกันไปคร่าวๆเลยนะก็เห็นไปเยอะเลยนะครับการชาร์จแบตเตอรี่ของนิโคและก็การวิ่งของนิโคนะครับ อาจจะ มองอาจจะไม่ได้หมดทุกขั้นตอนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะฮะนิโคนะครับเมื่อตกพื้นที่ตัวเองนะสามารถสร้าง เกาะตัวเองได้นะสร้างโล่มาได้สองขั้นนะเกาะสองขั้นนี้ก็ คือสามารถป้องกันทั้งการย้ายทั้งการทาสีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่บังคับให้นักนิโคทำนะอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะครับคือได้สองครั้งถ้าสองครั้งที่หมดไปก็สามารถชาร์จได้อีกนะครับ skill ที่สองนะครับ เมื่อเราสร้างเมืองแล้วนะ turn ที่สองนะก่อนที่เราจะ turn นะฮะมันก็จะมีรูปแบตเตอรี่ขึ้นมาให้เรานะครับคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆสร้างแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราทอยไปตกที่แบตเตอรี่นะครับ มันก็จะวิ่งนะฮะมันก็จะวิ่งไปหาเมืองที่อยู่ด้านหน้าเรานะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นเกาะ หรือว่าจะเป็นเมืองสามหลังเมืองสองหลังหรือจะเป็นเมืองอะไรก็แล้วแต่นะ ที่ เป็นเมืองของเรานะถ้าเมืองนั้นนะถ้าถ้าเมืองสามหลังนะถ้าเมืองสร้างไว้สามหลังแล้วมีแบตเตอรี่นะหรือว่าสร้างไว้สองหลังที่มีแบตเตอรี่ขึ้นอยู่นะมันจะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อัปเกรดเป็นให้เราเป็นอัตโนมัติเลยนะ เราไม่ต้องไปสร้างนะเราก็วิ่งไปที่เมืองที่มีรูปแบตเตอรี่นั้นมันก็สามารถอัปเกรดเป็นให้เราเป็นแลนด์มาร์คโดยอัตโนมัติแล้วมันก็จะวิ่งต่อไปหานะครับหาที่ถ้าข้างหน้าเรายังมีเบ็ดอยู่นะถ้าข้างหน้าเรามีเมืองเราที่มีเบ็ดอยู่นะมันก็จะวิ่งไปหาลูกเมืองที่เรามีเบ็ดเรื่อยๆเลยนะจนสิ้นสุดตรงที่เมืองเราที่ไม่มีเบ็ดนะครับอือประมาณนี้นะสำหรับ skill ของนิโคลนะ ก็เป็น skill ที่โหดนะถ้าวิ่งผ่านไปเรื่อยๆแล้วเจอคู่ต่อสู้ที่อยู่ด้านหน้าเราเรื่อยๆมันก็เตะไปเรื่อยๆนะเตะไปนะครับแล้วก็โดนขังนะโดนขังเนี่ยมันไม่สามารถซื้อได้อยู่แล้วนะการขังกงแบบนี้นะขังกงแบบอ่าการวิกตอรี่นะ มันไม่สามารถซื้อได้มันไม่สามารถทาทรงทาสีได้มันไม่สามารถทำอะไรได้นะ แค่ใช้การ์ดป้องกันได้อย่างเดียวนะครับถ้าโดนสลายการ์ดป้องกันนี่บอกเลยแย่นะเป็นตัวละครที่ดีนะอยากให้ทุกคนหานะคนไหนที่ยังไม่ปิดทีก็ขอปิดนะคนไหนที่ปิดแล้วก็ก็ดีใจด้วยนะสำหรับคลิปนี้คนไหนที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะก็คลิปนี้นะขอขอตัวลาไปก่อนนะจะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ